และนี่คือตัวร้ายสำคัญเลยครับที่ทำให้เกิดความเสื่อมชราหรือแก่ชราในร่างกายครับคืออะไรมาฟังกันครับสำหรับตัวร้ายครับที่จะทำให้เกิดความเสื่อมชราหรือแก่ชราในร่างกายตัวสำคัญเลยนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระครับซึ่งเป็นอนุภาคขนาดเล็กที่จะมาทำร้ายให้เกิดความเสื่อมชราแก่ชราในร่างกายของเราซึ่งพบมากมายในชีวิตประจำวันครับไม่ว่าจะเป็นควันพิษมลภาวะสารเคมีหรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิตประจำวันหรือรวมไปถึงอนุมูลอิสระที่เกิดจากภายในร่างกายไม่ว่าจะเกิดจากการออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งนั่งหายใจเฉยๆร่างกายก็มีการใช้พลังงานก็เกิดของเสียจากการใช้พลังงานเป็นอนุมูลอิสระมาทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นการเลี่ยงอนุมูลอิสระเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจัดการกับมันได้ก็คือการต้านอนุมูลอิสระนั่นเองครับโดยเราจำเป็นจะต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระครับที่มากเพียงพอและหลากหลายครับเพราะสารต้านอนุมูลอิสระแต่ละชนิดนั้นจะเข้าไปปกป้องเซลล์และอวัยวะของเราแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นลูทีนและเบต้าแคโรทีนครับจะเด่นในการปกป้องเซลล์ผิวหนังและดวงตาของเราหรือเควอเซตินครับซึ่งเป็นสารสกัดจากหัวหอมจะเด่นในการปกป้องไตของเราครับหรือ alpha lipoic acid นั้นจะเด่นในเรื่องของการปกป้องเซลล์ตับแต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือ alpha lipoic acid คือสามารถเข้าไปต้านอนุมูลอิสระในสมองของเราได้เลยครับและสารสกัดจากเมล็ดองุ่นรวมไปถึงสารสกัดจากพืชตระกูลส้มที่ชื่อว่าไบโอฟลาโวนอยด์นั้นก็เด่นในการต้านอนุมูลอิสระในหลอดเลือดและไลโคปีนจากมะเขือเทศที่เรามักจะได้ยินว่าเด่นในการต้านอนุมูลอิสระในต่อมลูกหมากของคุณผู้ชายแต่ไลโคปีนยังสามารถต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ปอดของเราได้อีกด้วยครับเพราะฉะนั้นการต้านอนุมูลอิสระต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่มากเพียงพอและหลากหลายครับ